Krieger's archive.
สวัสดีครับอยู่ผมไก่ โต้งครับก็นี้ผมก็จะมาเล่น
I'm entering them now.
Far Cry part ที่ 5 กันแล้วนะครับผม
Don't worry, we'll be off this rock before you know it.
Val, try and be careful.
ไปเลย
I don't want to make rescuing you some kind of habit.
Jack, you should have the first junction on your compass now.
ปืน
I'll mark the other locations as soon as you activate that one.
MP5 MP5 SD โอเคไปนี่ก็ไปดูกินเลย
Did you hear that?
เปิดแล้วก็มี sniper ด้วยทำการยิงไข่มันแล้วก็ออกลุย ยิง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  ลาดก่อน โอเคส่องดู ช่างมันช่างมัน โอ้ยไม่น่าไปยิงมันเลยไอสัตว์ตรงกระสุนเลยไอ้เหี้ย บุกบุกบุก บุกแบบลุยเดียว เราจะไม่ข้ามไปนี่เลยโดยตรงเลยนะครับผม เราจะไม่ข้าม แล้วเราจะไปไหนกันเหรอ เนาะก็แน่นอนครับไปนี่แหละ ว่ายน้ำก่อน ทำการ ยิงมัน โอ้ยสัตว์เอ้ย กระโดดจริงเอาดิ โอ้โหกระสุนหมดไอสัตว์เอ้ย ไปนี่กัน โอเคโหลงไปชุบอุ้ยโคตรเร็วอ่ะบอกเลย โอ้โหโคตรเร็วมากอ่ะ ยิงไข่มัน <laughs> เจออะไรก็ยิงไข่ก่อนเลยครับเนี่ย ลงไป ฮ่า ไล่ตามไม่ทันหรอก <laughs> ฮ่า มีใครไหม ไล่ตามยิงกูให้ทันดิว้าย เข้าไปก็ลุย รีโหลด เปิด ก็ยิง กราดยิงแบบ แต่ว่าไงอะ อธิบายไม่ถูกอะ โอเคได้คีย์การ์ดไปแล้ว สวยเยอะไปเลย โอเคตอนนี้กระโดดยังไงก็กระโดดข้ามไม่ได้อยู่ดี แต่ไงเราก็ต้องไปทางนี้อยู่ดีนี่แหละ ต้องใช่แน่ๆดูแลออดีเซิร์ต ทิ้งสไนก่อนก็หยิบดีเซิร์ตมา
I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas.
โอเคได้ละ นี่
Did you hear that? It's him! I'm gonna mess you up!
โอเคเข้าไป เข้าไปแม่งเลย นี่ เห็นแล้ว โหลดก่อนรีโหลดก่อน โอเคโผล่มา
What happened here?
เขาว่าพอดี เข้าหัวมึงพอดีไอ้สัตว์ ได้คีย์การ์ดมาแล้ว โอเคได้คีย์การ์ดมาแล้วล่ะ โอ้ยเชี่ยเว้ยเลยอุ้ยเอามาจากไหน มาจากไหนมาจากไหน โอเคไปก่อน
Okay, you're near the first.
ตัวนี้ก่อน
Well done. The next location is now marked.
ตาม location นี้เลย เข้าไป
Okay, I'm here. Second junction now at 100%.
ว่าจะว่าแล้วทำไมถึงได้ รู้
The last location is now marked.
ว่ามันไวยังไงอุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไอ้ เพราะผมเคยเล่นมาแล้วรอบนึงไอสัตว์ เอ้ย
That should do it.
ยังพูดไม่จบ ไม่มารยาทเลยนะมึงนะ โอเคเข้าไป โอ้โห
Eat this! What happened here?
ตายสิวะ ตาย ได้เป็นปืนหมอ AG36 กันลิขสิทธิ์ปืน คือมันเป็นปืน G36C หรือเปล่านะ นี่เป็น G36 นี่แหละ เฮ้ย
You want some?
วีลั่นเร็วด้วย ลั่นโคตรเร็ว เร็วมากๆ
When you get to the control panel, reverse the main flow.
reload
That will cause a major cascade and destroy the regulator core.
reload
I'll take your word for it.
reload I'm ready เช็คขวา เช็คออกซ้ายไม่มี ทางตันนี่หว่า
Man, you scientists.
อุ้ยเล็งได้เอาดิ มันเล็งได้ด้วยสุดยอด
Great work, Jack. Main power is down. I'm moving into the archive. When I come out, I'll be using one of the ventilation shafts.
เอาแล้ว ไง
It should be easy for me to find you on my way out. Stay in the shaft, keep your head down, and wait for me there.
Finally, a suggestion I can agree with. I'm real good at staying put and waiting.
You see something?
มาดิมาดิ มีฮอด้วย เอาไม่ใช่ฮอ เรียกว่าเครื่องบินนี่แหละเครื่องบินอะไรไม่รู้ แต่มันเอาฮอมาด้วยมา อ๋อไม่ใช่ เขาเรียกว่าเครื่องบินเลยวะเนี่ย เห็นมีปีกอย่างนี้ด้วย ก็ติดใบพัดตรงทีละข้าง โอ้โห กี่ลำวะเนี่ย โอ้ โอ้โห มีชุดเกราะ ว่าแล้วว่าดีเซิร์ตเจาะไม่เข้าหรือเปล่านะ นี่ มา
I'm moving out now, Doyle. See you and Val on the outside.
โอเคได้แล้ว โอ้ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยถือปืนได้ด้วย โอ้ยสัตว์เอ้ย ตัวก็ใหญ่ ใหญ่อย่างกับเดอะฮักเลยอะ
Jack, can you hear me? Jack?
Yeah, I'm here. What is it?
ใจเย็น
Jack, the area's full of Trigens. Looks like they're mutating humans, not just animals. Don't come down here. It's far too dangerous. What's...
Doyle, what are you gonna do? You can't just leave her down there to die.
There aren't a whole lot of options, Jack.
เดี๋ยวนะ
Hell, she's halfway across the island from you.
มีดอย่างนั้นเหรอ
Can you lead me to her?
I can give it a shot.
Right then. I'm going in.
โอเคป่ะ ช่องแอร์ ช่องแอร์ดีกว่า กลายพันธุ์ แต่ครั้งนี้มีมนุษย์กลายพันธุ์อยู่ อ่านแล้ว ตัวนี้ยัง ออกมากูก็ยิงทีเดียวขี้แตกอะ ขี้แตกเลยไอ้สัส ปืน อ๋อลูกซอง นี่ไปไม่ได้ เช็ค ตรงนี้ประตูเปิดไม่ได้ หมุน หมุนเราต้องหมุนแล้ว หมุนแล้วก็ไปได้หรือเปล่า ก็ต้องไปได้อยู่แล้วสิไอ้สัตว์ แล้วอีกตรงนี้จะเป็นอะไรวะ เอาไม่เป็นไร แล้วก็จะยิงแล้วตะแกรงมันจะพัง ก็ลองดู โอ้โหลองเล่นอะไรดูแล้วกู ปะ ยิงไข่ ตรงนี้มีอะไร กระสุนปืน ไม่ได้ก็ โอ้โหโดนหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร นานๆไม่ได้เว้ย ฮัลโหล motherfucker
There he is! You want to
จะเข้ามาไหม ไม่เข้ามาด้วยเว้ย ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก ตายเนาะ ตายนะไอ้สัตว์ เนี่ย ขึ้นไป ก็ลงไป
Found him!
แล้วมึงก็เปิดหาพ่อมึงหรือ มานี่มานี่เลย ตาย ลงไปทางนี้ก่อน
Funny, I thought I heard something.
ตัวอะไรวะเนี่ย
You see something? Doyle, these things are huge. What the hell are they?
The mercs call them whatever. They're heavily armed.
I kind of figured that part out myself. What the hell?
นอนยิงปืนโคตรนิ่งอ่ะบอกเลย นิ่งสัสๆอ่ะบอกเลยนะ ตรงนี้ก็
Over there! See that?
เดี๋ยว
Now I get you.
ดูว่าต้องไปอะไรสักหน่อย อุ้ยเจ็บ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีอะไร มาวนตรงนี้อีก โอ้ <coughs> อะไรอีกนะ ลองสับปืนเล่นดู โอ้ ไอสัตว์หลายตัวเลย โอ้โห เยอะ โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ ไม่ตายด้วยโคตรถึกหมดเหรอ ตรงนู้นแล้วไง เออตาย โหเอาระเบิดยัดมัน ตกมันเราหน้ามาไม่ทันด้วย
See that? Found him! Mine now.
เต็มเลยสัตว์ เยอะเลยอ่ะโอ้โห เก็บหมดเก็บหมด โอ้โหนี่เหรอ โหเลือดเขียวเลย ก็ทางเดิม
Now I've got you. Mess you up. Oh.
เฮ้ย ถึงด้วยเหรอ โอ้มึงถึงด้วยนะอีห่า ไอ้ห่าเอ้ย โอเคผมจะไปด้วยสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวลาไปก่อน